สวัสดีค่ะ น้องๆค่ะพบกับพี่ตาลนะและช่อง Kanomtarn Studio ค่ะพี่ตาลไม่ได้มาคนเดียวพี่ตาลมากับพี่ขนมเตยค่ะและเรานะก็จะพาน้องๆนะมาทำความรู้จักกับน้องๆโรงเรียนเรนโบว์ไฮ วันนี้นะพี่ตาลนะขอขอ request เองเลยพี่ตาลอะอยากรู้จักกับน้องรูบี้รูบี้รูบี้อีอีรู บี้ น้องรูบี้ค่ะ น้องๆคะมาค่ะเราไปทำความรู้จักกับน้องรูบี้กันแต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง Kanomtarn Studio ด้วยจ้ารินก็จะรัวๆหน่อยนะคะวันนี้ น้องรูบี้นะคะเป็นหนึ่งใน Rainbow High นะคะ the gang นะคะของโรงเรียนสาวสวย Rainbow High สาวแซ่บของเรานะคะ น้องคนนี้นะคะจะมาพร้อมกับผมสีแดงหมวกเท่ๆนะคะกางเกงยีนก็สีแดงด้วยทุกอย่างเขาจะเน้นเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มาพร้อมชุดหนังนะคะที่คู่มาด้วยกันนะ รองเท้าสวยมากๆเลยละค่ะ อย่าช้าอยู่ใยนะคะเดี๋ยวเราจะไป unbox น้องรูรูบี้กันเลยนะคะ แกะน้องออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะน้องรูบี้นะดูน้องแต่งหน้านะคะโทนสีทอง ปากนะคะสีชมพูน่ารักมากๆเลยละค่ะแต่งหน้าแนวหวานๆแต่แอบมี glitter ตรงตาเพิ่มความเปรี้ยวเฉี่ยวให้กับหน้าของน้องนะคะหมวกของน้องนี่ก็เท่มากๆเลยนะคะดูสิคะ ข้างหลังก็มียี่ห้อ Rainbow อีกแล้วละค่ะผมสีแดงสวยมากเลยเหมาะสมกับชื่อรูบี้เลยนะคะตรงนี้นะเป็นเสื้อลายสก๊อตนะคะผูกเอวเอาไว้นะคะเท่ๆแนวๆนะคะมีเสื้อหนังนะคะแบบนี้เลยนะเกาะอกพร้อมกับเสื้อยืดสีขาวอยู่ด้านในกางเกงน้องนะคะที่เข้าคู่กันนะคะกับการแต่งหน้าของน้องเลยเป็นกางเกงยีนสีแดงเพลิงเลยแล้วก็มีลวดลายสีทองด้วยละค่ะรองเท้านะคะสีดำนะแล้วก็รัดข้อแบบนี้ดูเท่มากๆเลยละค่ะ โดยรวมแล้วน้องก็เป็นสาวเปรี้ยวๆเท่ๆเลยนะคะ ผมที่มีความหนาแล้วก็ยาวมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ พี่ขนมเตยคะเดี๋ยวพี่ขนมตาลนะจะพาน้องมาเปลี่ยนชุดกันค่ะนี่ชุดหนังนะคะสีแดงมากับแจ็คเก็ตสีดำเท่มากๆเลยละค่ะนอกจากนี้นะคะพี่ตาลนะยังมีรองเท้าบูทนะคะสีแดงเป็นรูปเปลวไฟด้วยละค่ะน่าจะเปรี้ยวเฉียวน่าดูเลย และแต่ละกล่องนะคะก็จะมีหวีนะคะสีตามเสื้อผ้าแล้วก็เซ็ตของน้องเลยนี่ก็คือสีแดงนั่นเอง หวีนี่ใช้ได้จริงนะคะ เห็นไหมคะหวีผมให้น้องด้วย เอาไว้หวีผมให้น้องๆนะคะ วิธีดูแลรักษาผมของน้องเรนโบว์ไฮนะคะเราเอาไปชุบน้ำ นะแล้วก็สางสางสางนะคะแล้วก็ออกมาผึ่งให้แห้งนะคะแล้วก็ค่อยๆหวีเขา ผมก็จะสวยน่ารักนะคะเหมือนเดิมเลย เอาละค่ะทีนี้นะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดให้น้องก่อนค่ะ เอาละค่ะน้องเรนโบว์รูบี้ของเรานะคะพร้อมแล้วนี่ถอดข้อมือออกเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะใส่ชุดแล้ว น้องๆ คะเข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ น้องๆ นะมี Rainbow High นะคะ เป็นน้องคนไหนบ้าง เข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลได้เลย พี่ตาลคะ หนูมีน้องรูบี้เหมือนพี่ตาลเลย พี่ตาลคะซันนี่หนูก็มีแล้ว น้องๆ คะสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ข้างๆนี้นะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยพี่ตาลลงคลิปแล้วเราจะได้มาดูคลิปด้วยกันค่ะเอาละค่ะคลิปนี้พี่ตาลไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ขนมเตยนะที่มาช่วยพี่ตาลนะคะ แนะนำน้องๆในวันนี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย